ป้าเนี่ยมีอาชีพขายของนะคะ ออกไปข้างนอกทุกวัน เจอทั้งแดดเจอทั้งลม หน้าก็ไม่เคยได้บำรุงเลยค่ะ วันก่อนนะคะ ไปทำธุรกรรมที่แบงค์ พนักงานขอดูบัตรประชาชน พอดูเสร็จเขาก็ร้องว่าอ๋อป้าอายุขนาดนี้จริงๆเหรอคะเขาบอกว่าหน้าอย่างป้าเนี่ยน่าจะประมาณสักแค่60 ต้นๆ แต่ความจริงแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันป้าจะ70แล้วค่ะ นี่นะคะ หยดใส่หน้าเลยนะคะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนเป็นประจำ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยนะคะ ฟูดูอิ่มน้ำแล้วก็แบบริ้วรอยเนี่ยเลือนจางหายไปเลยนะคะ พวกรอยตีนกงตีนกาแทบจะไม่เหลือเลยค่ะ คือดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวเดียวเนี่ยนะคะนิสิตเซรั่มเนี่ยตัวเดียวเนี่ยนะคะ เอาอยู่ค่ะ มันตึงขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่ได้ดังอย่างเดียวนะคะ แต่ใช้ดีจริง ๆ ด้วยค่ะ นิสิตเซรั่มเซรั่มเกลือหิมาลายันดีที่สุดเลยค่ะ เยี่ยม